อรุณสวัสดิ์ครับ ก็เป็น ยังเป็นช่วง หลายท่านคงจะนอนอยู่นะครับ ช่วงก็เป็นช่วงวันใหม่ของวันศุกร์นะครับ คุณครูก็ต้องลุกขึ้นมาถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อนำมาสอน แนะนำให้กับหลายท่านที่ชื่นชอบในพระสมเด็จนะครับ องค์นี้ก็คุณครูได้ลงเอาไว้เกริ่นเอาไว้เมื่อวันก่อนนะครับ ก็มีขอบคุณหลายท่านที่เข้ามาแวะดูองค์นี้นะครับ ที่ครูลงเอาไว้นะ ว่าจะนำมาแนะนำในการสอนนะครับ องค์นี้เป็นบล็อกช่างหลวงครับช่างหลวงของหลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับ เป็นยุคปลาย องค์นี้เป็นยุคปลายนะครับ เกศชัยโยเนี่ยพระกรุเกศชัยโยมันจะมีอยู่2ชุดนะครับ ชุดแรกคือเขาเรียกว่ายุคต้น ยุคต้นก็เหมือนกับวัดระฆังยุคต้นนะครับ ที่คุณครูเคยมาสอน หลายท่านที่ติดตามคุณมาจะเห็นว่าคุณครูเคยนำเอาเกศชัยโยยุคต้นมาสอน นะครับ คือก็ดูไปเรื่อยๆนะครูก็จะเวียนเทียนสลับไปเรื่อยๆนะในยุคต้นหลายๆพิมพ์ทรงนะครับ พิมพ์5ชั้น6ชั้นนะครับ7ชั้นนะครับ ที่เป็นของเกศชัยโยยุคต้นนะครับ เดี๋ยวว่าก็ว่าเดี๋ยวพอ ครบรอบก็จะเวียนมาให้ดูพิมพ์ยุคต้นเพิ่มเติมอีกนะครับ ที่ครู มีอยู่เช่นเดียวกันนะครับ รอทยอยตามคิวแล้วกันนะครับ ตอนนี้คุณครูก็มาพูดถึงยุคปลายนะครับ ยุคปลายเป็นพระกรุนะครับ คุณจำไว้เลยเกศชัยโยเป็นพระกรุนะครับ ถ้าคุณดูเกศชัยโยไม่มีขี้กรุเนี่ย แสดงว่าพระที่คุณถือเนี่ยนะครับ เป็นพระยุคหลังๆคือไม่ทันสมเด็จโตแหละ พูดกันตรงๆอย่างนี้เลยนะครับ ฟันธงมาเลย หรือเป็นพระที่สร้างย้อนยุค นะครับ ย้อนยุคที่ทางวัดชัยโยวรวิหาร ปัจจุบันชื่อนี้นะครับ ท่านก็ทางวัดก็มีการ สั่งให้ทางโรงงานสร้างแบบพระย้อนยุคเหมือนกับวัดระฆังนั่นแหละครับ มีการสร้างแบบย้อนยุคเข้าใจไหมบางองค์พรมเนี่ยมีการสร้างย้อนยุคเงี้ยโอเคนะเราเข้าใจตามนี้นะครับ ฉะนั้นเวลาคุณดูเกศชัยโยนะครับ จะเป็นยุคต้นหรือยุคปลายเนี่ยครับเนี่ยเขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ในความเป็นขี้กรุ นะครับขี้กรุความเป็นนี่ขี้กรุสีเทาเป็นหลักนะครับ เพราะว่า นะคุณขี้กรุที่คุณเห็นเนี่ยมันเป็นคราบผิว เราเรียกว่าคราบผิวจะมีความแห้ง จริงๆแล้วมันคืออะลาโกไนท์ นะครับ เช่นเดียวกับบางองค์พรม ใช่ไหมถ้าเปรียบที่เหมือนพระก็คือพระเนี่ยเขา อยู่ในชั้นบนๆหน่อย นะครับ แต่ว่าด้วยเกศชัยโยนะครับ เป็นพระที่พระเจดีย์ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ไม่ใช่ยุคต้นนะยุคปลายเนี่ยจะเอาไปบรรจุกุที่พระเจดีย์ที่ อ่างทอง นะครับแต่ว่าก็อยู่ไม่นานก็มีการเปิดกรุนะครับ มีการเปิดกรุเพื่อเอา ทางเจ้าวาดองค์เก่าก็มีการเปิดกรุเอาออกมานะครับ ออกมาเพื่อให้สาธุชนนะประชาชนทั่วไปได้เข้ามาบูชา นะครับ ตอนนั้นสมัยก่อนก็หลักแค่องค์ละ100นะครับ ในยุคนั้นนะครับนะ ก็ หลายท่านก็คนเก่าๆก็ได้รับไปนะครับ องค์นี้ก็เป็นของคุณพ่อครูนะครับ นี่ของคุณพ่อครูไปเช่ามากับคุณลุงได้มาหลายองค์นะเกศชัยโยนะครับ ได้มาหลายองค์ ก็แบ่งๆกันนะครับ นี่ครูก็เอามา ให้เราได้ชมกันนะครับ ในความเป็นพระกรุเกศชัยโยคือจะเห็นความเป็นขี้กรุนะครับ จับตัวอยู่นะครับ องค์นี้เดี๋ยวถอดให้ดูเลยครับนะ คุณครูถอดให้ดูนะครับแป๊บนะครับ ดูประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ นี่คือพิมพ์บล็อกช่างหลวง7ชั้น เนี่ยนิยมนะครับ คุณครูไม่มีจุดจ่ายตังค์นะครับ แต่ว่าคุณครูเอามาสอนให้คุณดูความเป็นธรรมชาติบนพื้นผิว ในความเป็นขี้กุอะลาโกไนท์สีเทา นะครับ ในความเป็นแห้งของพื้นที่ของความเป็นธรรมชาติบนพื้นผิว นะครับ ส่วนมิติเนี่ยเดี๋ยวคุณจะบอกหลักการดูเกศชัยโยกรุนะครับ ยุคปลายบล็อกช่างหลวงนะครับหลวงวิจารณ์เนี่ย วิธีการดูเนี่ยคุณจริงๆคุณครูเคยสอนมาตลอดนะสมัยก่อนนะคนที่ดูครูมาคุณครูเคยสอนในเนื้อ สองเนื้อที่ครูเคยสอนเป็นเนื้อขาวงาช้างเนื้อหนึ่งแล้วก็เป็นเนื้อสีขาวก้านมะลิที่ครูยังเก็บอยู่นะครับ หลายท่านก็ติดตามคงจำได้นะแต่ครูไม่ได้ออกมานะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเนื้อเป็นเม็ดสี ดอกพิกุล สีเนื้อของท่านนะครับเนี่ยเป็นเนื้อดอกพิกุล นะครับนี่คือลักษณะการดูวรรณะจากเนื้อ ปูนประข่อย นะครับ ที่มีการสร้างขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้เราดูพุทธศิลป์ก็มีความคมชัด ในเชิงศิลปะของความเป็นช่างหลวง นะครับ ในการดูคุณครูดูสภาพคราบผิวอย่างนี้ก่อนนะครับคราบผิวที่เห็นเนี่ยนะก็จะมีความเหี่ยวความแห้ง เห็นไหม ครูให้ดูประมาณนี้ก่อนจะดูช้าๆอย่างนี้เห็นไหมชัดเจนไหมครับ คุณครูบอกว่าพระสมเด็จเนี่ยอายุมากกว่า150 ปีเนี่ยสภาพเวลาคุณจับพระเนี่ยจับแบบคุณครูอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม พอคุณเอียงปั๊บคุณจะเห็นถึงความเป็น ผิวแห้ง เนื้อพระจะมีความขรุขระ นะครับ เพราะว่าเป็นพระกรุด้วยไง คำว่าพระกรุเนี่ยเกศชัยโยก็จะเหมือนกับบางองค์พรหม ฉะนั้นสภาพผิวก็จะมีการขรุขระเข้าใจไหมครับคือการเกิดอะไรครับการงอกของอะลาโกไนท์นั่นเองเข้าใจไหมครับ ผิวจึงดูขรุขระ นี่คือหลักการดูธรรมชาติของการดูพระกรุคุณจำไว้เลยนะเป็นสูตรเดียวกันหมดเลยครับ คุณดูบางองค์พรหมยังไงเกศชัยโยก็ดูเหมือนกัน จำให้ดีนะครับ แล้วมวลสารนี่คือมวลสารของวัดระฆังอยู่แล้ว เพราะว่าเกศชัยโยเป็นการสร้างที่ไหนครับวัดระฆัง นะครับ คุณจำให้ดีนะว่าเกศชัยโยกลุ่มวัดเกศชัยโยเนี่ยเป็นการสร้างที่วัดระฆังนะครับตั้งแต่ยุคต้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ มาจนถึงยุคปลาย นะช่างหลวงก็เข้ามามีบทบาทในการแกะยุคปลายนี้ เป็นยุคเดียวกับอะไรครับช่วงกับบางองค์พรหมพอดี นะแล้วก็เป็นของวัดระฆังยุคปลายเนี่ยคือยุคเดียวกันหมดเลย นะช่วงที่เขามีการแกะบล็อกแล้วก็กดพระไปเรื่อยๆนะครับ นะก็นำมาลงกรุในช่วง ปลายอายุของสมเด็จโตนะครับช่วงก่อนปีประมาณปลายปี14นะครับก็พร้อมๆกับบางองค์พรหมนั่นแหละนะครับก่อนที่ จะถูกนำออกมาจำหน่ายนะครับ ก็มีขี้กุน้อยหน่อยน้อยกว่าบางองค์พรหมนะครับเพราะว่านี่คือเอกลักษณ์ในการดูนะครับ เห็นไหมคุณครูดูความเป็นผิวจะเห็นชัดเจนอย่างนี้นะครับ ส่องให้ดูถามว่ามิติเนี่ยถ้าครูจะสอนเนี่ยสอนได้ไหมสอนได้ครับว่าคุณครูเคยสอนมาแล้วหลักการดูพิมพ์ของหลวงวิจารณ์ตรงนี้นะครับก็คืออย่างนี้ครับ ให้คุณสังเกตดูความเป็นบล็อกธรรมชาติเนี่ยเห็นไหมคุณดูเส้นครอบแก้วเห็นไหม แล้วก็เส้น กรอบกระจกเห็นไหม เนี่ยคุณครูเคยสอนใช่ไหมจำได้ไหมครับว่าหลักการดูเนี่ยดูไงครับ สูงต่ำสูงต่ำเป็นคลื่นจำได้ไหมเอ่ย จำได้ไหมครับที่ครูเคยสอน เส้นกรอบกระจกกับเห็นไหมคุณเห็นว่ากับเส้นทุ่มบ่ายเนี่ยเขาจะมีการ ขุดแบบสูงแล้วมาต่ำเห็นไหมคุณดูเส้นนอกเนี่ยครับคุณดูเส้นกรอบกระจกก่อนนะครับคุณดูงี้ก่อนเห็นไหม นะครับดูตรงนี้นะครับเห็นไหมสูงแล้วมาต่ำ นะมาต่ำแล้วก็ไปสูง สูงก็มาต่ำต่ำมาสูงสูงแล้วมาต่ำเห็นไหมฮะชัดไหม นี่คือครูสอนให้คุณดูมิติในการดูเส้นกรอบกระจกเกศชัยโยนะครับเห็นไหมครับ นะครับ ดูต่อครับ ดูนี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับเห็นไหม พอมาต่ำแล้วก็จะเริ่มขึ้นมาทำไมครับขึ้นสูง นะทยอยขึ้นมาวิ่งมาหนาเห็นไหมเส้นก็จะบางขึ้นมาหนา เห็นเนี่ยนี่คือธรรมชาติเลยนะดูตามครูนะครับ ดูเส้นกรอบกระจกก่อนนะฮะเห็นไหมครับแล้วก็จะมานะครับวิ่งจากต่ำ เห็นไหมแล้วขึ้นมาเห็นไหมขึ้นสูง พอสูงปั๊บก็วิ่งมาต่ำ เห็นไหมวิ่งต่ำๆเสร็จแล้วก็จะวิ่งมาทำไมครับมีสูงอีกเห็นไหมเห็นไหม คือวิ่งแบบแล้วก็จะมาต่ำตรงปลายคือแล้ว สูงสูงต่ำต่ำสูงสูงต่ำต่ำเข้าใจไหมครับนี่คือการดูมิติของเกศชัยโยเจ็ดชั้นนิยมเลยคุณจำคำกูเล่นเนี่ยดูตามครูสอนนี่ครับ มิตินี่คือการดูแค่กรอบกระจกนะครับถ้าคุณเจอพิมพ์นี้ดูตามเป็นครูสอน นะไม่มีผิดหวังแน่นอน นะครับนะนี่ให้ดูส่วนเส้นครอบแก้วนะก็จะเป็นเส้นธรรมชาติมีสูงมีต่ำมีหนามีบาง เช่นเดียวกันครับนะก็จะวิ่งคล้ายๆกับเส้นกรอบกระจกนะครับคุณครูดูประมาณนี้ก่อนเขาก็จะมีหนามีบางนะครับมีหนามีบางมีหนามีบางแล้วก็ทอดต่ำคุณดูตรงนี้นะครับคุณดูอย่างนี้ คุณเอียงให้ดูงี้เห็นไหมครับ คุณเห็นตรงนี้ไหม เห็นไหมตรงนี้เขาจะบางเห็นไหมวิธีหลักการดูนะครับเนี่ยว่าซิกเนี่ยเห็นไหม ครอบแก้วนี้เขาจะบางเห็นไหมฝั่งนี้เขาจะยกหนา นี่คือความเป็นธรรมชาติของเส้นเกศไชโยนะ คุยดูประมาณนี้ สังเกตว่าตรงนี้เขาจะหัก ตกท้องช้างเข้ามาข้างในนี้พร้อมกับเส้น ครอบแก้วเห็นไหม เพราะอะไรครับตรงนี้ตรงกลางเนี่ยเขาจะดุ้งๆหน่อย นะครับ จากบล็อกนะ จากบล็อกนะครับ ตรงกลางนี่เขาจะดุ้งๆหน่อยทำให้เวลากดพระเส้นสองเส้นเนี่ยจะถูกเบียดเข้ามาเข้าใจไหมเขาจะถูกดันเข้ามาอย่างนี้ แล้วเส้นจึงจะเบี้ยวอย่างนี้เห็นไหม ดูออกไหมครับ เนี่ยเส้นเห็นไหมเส้นเนี่ย คุณดูตรงนี้นะเห็นไหมแล้วเขาจะวิ่งวิ่ง